Mitsubishi Mirage นะครับรุ่นท็อปสุดนะครับกดปุ่มสตาร์ทดอกกุญแจหายหมดนะครับกุญแจรีโมทที่อยู่ในมือผมดอกนี้นะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับยังกดรีโมทใช้งานไม่ได้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ จะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับลงทะเบียนระบบ Smart Key นะครับระบบ Immobilizer นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับลงทะเบียนระบบ Smart Key ระบบ Immobilizer เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตตรงคำว่า number of key หนึ่งนะครับปัจจุบันกุญแจที่สตาร์ทรถได้ก็คือดอกในมือผมดอกนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนกุญแจที่หายนะครับจะนำมากดรีโมทนำมาสตาร์ทรถไม่ได้นะครับทำการรีเซ็ตให้เรียบร้อยนะครับ ทดสอบกุญแจรีโมทนะครับ ล็อก เปิดนะครับใช้งานได้ปกตินะครับเหยียบเบรกนะครับกดปุ่มสตาร์ท สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถ Mitsubishi Attrage Mirage นะครับทำกุญแจหายหรือต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า บริการถึงที่นะครับโปรแกรมผ่านระบบ โอ บี ดี ใช้เวลาทำไม่นานนะครับ ทดสอบกดรีโมทนะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวรถนะครับ ล็อก เปิดครับใช้งานได้ปกตินะครับ